สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่ในเกม Bleach Brave Souls นะครับวันนี้เราก็จะมา สุ่มกาชา ส่งท้ายปีนะครับเป็นตัวละคร original นะครับของทางตัวเกมที่ไปร่วมกับตู้นิยายนะก็จะมี โคมามุระนะครับผม โทเซนนะแล้วก็โทชิโร่ นะครับ3ตัวนี้เป็นตัวละครที่มีแค่ในเกมนี้เท่านั้น นะครับ เป็นดีไซน์เฉพาะของเกมนี้นะเป็น original ของทางตัวเกมนะครับ เท่ทั้ง3ตัวแหละ นะครับแต่ว่าหลักๆผมอยากได้โทชิโร่นะ <laughs> เพราะว่า แม่งเท่สุดเลยนะส่วนตัวหมาเนี่ยไอโคมามุระเนี่ยรู้สึกมันจะเป็นตัว PVP ตัวใหม่นะครับโคมามุระซาจินนะครับ ส่วนโทเซนนี่ผมมีความรู้สึกว่าแม่งเท่น้อยสุดเลย มันแปลกๆไงไม่รู้ <laughs> มันดูแปลกๆสุดอะนะครับ ส่วนโทชิโร่นี่เท่นะเท่เลย นะครับเท่สุดก็โทชิโร่โคมามุระแล้วก็มาโทเซนแล้วกัน นะ สำหรับผมนะครับอันนี้เป็น ระยะเวลาของทางตัวเกมนะครับเอ้ยไม่ใช่ระยะเวลาของตู้ ก็คือจะมานี่เลยวันที่ผมอัดเลยนะครับ31เดือน12แล้วก็จะไปหมดวันที่1มกราคม วันที่12นะครับบ่าย2นี่ก็จะเป็นตัวละครนะครับในตู้นี้นะครับ ก็จะมี5ตัวเนาะที่เป็นตัว original ของทางตัวเกมนะครับก็คือ3ตัวใหม่ แล้วก็ซุยฟงกับโยรุอิจิ นะครับทั้งหมดก็5ตัวนะครับที่เป็นตัว ออกแบบเฉพาะของทางตัวเกมนี้ ส่วนไอตัวที่อยู่ข้างๆโยรุอิจิเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้นะตั้งแต่ไอตัวนั้นอะ แล้วก็แถวล่างทั้งหมดนะครับเป็นตัวที่มีในนิยายจริงๆนะ เป็นตัวที่มีในนิยายจริงๆ โอเคประมาณนี้นะสำหรับตัวละครนะครับ อันนี้จะเป็น rate ตู้กาชา นะครับแล้วก็การใช้เพชรของแต่ละ step นะครับ step 1ฟรี นะครับ0เพชร step 250 step 3 200นะครับ แล้วก็ step 4ถึง7 250ตู้นี้ไม่มีวนนะครับก็คือเปิดจนถึง step 7ปุ๊บ ก็ยาวเลยกด250ยาวๆเลย นะครับแล้วก็อัตราการออกของ ตัวไฮไลท์นะครับ step 1 3% step 2 4% step 3 5% แล้วก็ตั้งแต่ step 4 6% นะครับส่วนหลุด rate นะครับหลุด rate ของ5ดาวของ step 1จะอยู่ที่ 1% step 2ก็ 1% นะครับ3ก็ 1% step 4 0.5 นะครับ step 5 1% step 6 1.5 step 7 2% แล้วก็ step 6นะครับจะการันตี1ใน12ตัวไฮไลท์นะที่อยู่ในตู้แต่ว่าจะไม่การันตีตัวใหม่นะครับ ก็คือการันตีแค่ตัวไฮไลท์ใน12ตัว เนี่ยใน12ตัวเนี้ยจะการันตี step 6ว่าได้แน่นอน นะครับโอเคประมาณนี้นะครับรายละเอียดตู้ แล้วก็มันมี อันนี้รู้สึกจะเป็นตู้ที่แบบว่า มีทุกปีนะก่อนจะขึ้นปีใหม่ นะครับก็คือทุกสิ้นปีนั่นแหละ จะมีตู้นี้มาให้นะครับก็คือ10 เลือก1อะไรนี่แหละสักอย่างเลย <laughs> ก็คือให้เราเหมือนให้เราเลือกตัวละคร10ตัว นะครับแล้วก็ จะได้ แค่1ตัวเท่านั้นนะครับมาลองกดดูกันหน่อยแล้วกัน เลือกนะครับ ผมก็ จะเลือกตัวที่ยังไม่มีแล้วกันนะโอเคเดี๋ยวขอเลือกก่อนนะ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวละครที่ผมเลือกมา หลักๆคือเลือกตัวที่ยังไม่มี แล้วก็เป็นตัวที่ชอบนะครับโอเคกดหมุนไปเลย ตัวไหนก็ได้ครับเพราะว่ายังไม่มีทั้งนั้น เน้นชอบกับยังไม่มีนะครับโอเค ตัวอะไร
無駄だと言っているんだ。
ตัวอะไรวะอุนคิโอล่าครับ ผมยังไม่มีนะครับตัวนี้อยากได้เพชรมาด้วยมัน6ดาวไปเลยไง นะครับมัน6ดาวไปเลย นะครับ6ดาว200เลเวลไปเลยนะครับเวล200ไปเลยโอเค ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็เราจะมาสุ่ม นะครับตู้ประจำคลิปนี้กัน ขอกด step เดียวก่อนนะครับฟรีนะครับ มา ลุ้งเลยไหมยากครับ <laughs> ตาม step ของฟรีก็จะประมาณนี้นะครับมา อันนี้ของจริงละ นะครับ step แรกฟรีกดเลย ไป ของฟรีลุ้งไหมเฮ้ยลุ้งเลยว่ะ ฟืบ
今はただ
เฮ้ยได้เลยเหรอ
復讐のためだけに戦える。
ตัวอะไรวะ โชเซนนะครับโอเคตัวใหม่มาแล้ว
魔法とは
นะครับ step ฟรีออก
敵の敵は
step อื่นจะออกไหมเนี่ย
義理だ。貴様では。
ก็เป็นตัวที่ผม อยากได้อันดับ3นะครับ <laughs> มันออกมาแล้วก็โอเค โอเคถือว่าโล่งแล้วเพราะว่าตัวใหม่ออกนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นตัวที่ผมอยากได้ น้อยสุดนะครับเพราะว่าสำหรับผมมีความรู้สึกว่ามันเท่น้อยสุดอะ <laughs> แค่นี้เลยเหตุผลนะครับอ่ะ รอบฟรีออกไปแล้วครับ ต่อไปก็ใช้เพชรละ150ไป ปฏิเสธไหมไม่ปฏิเสธก็ข้ามไป นะครับ มาดวงดีเอารอบฟรีเนี่ย รอบหลังๆผมรู้สึก หวั่นๆแล้วโทชิโร่ไหมโทชิโร่ อีกสักตัวผีเสื้อ คุณอังกฤษ
誰にも否定させねえ。俺が
อะไรวะ ตัวเก่าวะเนี่ย
王だ。
กิมจอนะครับ เป็นตัวนิยายแท้นะนี้ ก็
貴様では
ยังใช้ได้อยู่แหละ กิมจอตัวนี้
食いち。
แต่ผมมียังนะไม่แน่ใจอ่ะ
平和の
กิมจอ
逃げ
โอเค มีแล้วนะครับ มีแล้วก็ แย่หน่อย อ่ะ step 4นะครับ step 4ไป เงียบๆเลย ลุงไหม ไม่ลุงไม่ปฏิเสธด้วยมั้งเนี่ย โอเคครับ มาโคมามุระ step 5แล้วครับ ปฏิเสธ อุ้ย โอ้โห มา3ตัวแล้วไม่ปฏิเสธเนี่ย เป็นอะไรที่น่าเกลียดมากเลย นะครับ อ่ะ รอบต่อไปจะการันตีไฮไลท์นะครับ แล้วก็มันจะไปตันที่ step 7นะครับ โอเค ลุยเลย จะได้ตัวอะไรครับ ไฮไลท์1ใน12นะครับ ไม่การันตีตัวใหม่นะ การันตีแค่ไฮไลท์
捨てたものまでまた取ってくれちゃって。
ตัวอะไรวะ
本当にムカつくわね、
เก่ามากเลยเนี่ยเพราะพูดไทย
あの変態科学者。
ยังไม่มีนะผม ถามว่าอยากได้ไหม เอามาปั้นรับเพชรคืนแล้วกัน โอ้ยดวงดีแค่ step แรกนะเนี่ย
あまり。行くぜ。
อ่ะโอเคนะครับ ยังไม่มีก็เหมือนที่บอกอะ เอามาปั้นรับเพชรคืน เฮ้ย ดวงดีแค่ step แรกนะเนี่ย ได้โทเซนมาเนี่ย นะครับ โอเค ต่อไปจะตันแล้วนะ ไป มา ไม่ลุ้งด้วยว่ะ นี่คือข้อเสียของตู้ที่มันไม่มีวนนะครับ ก็คือมันจะเป็นอย่างนี้แหละ เดี๋ยวผมเปิดอีก2รอบแล้วกัน นะครับ แล้วก็พอละ เดี๋ยวรอตู้แยกแล้วกันครับ เก็บเพชรไว้ตู้แยกก็ได้วะ นะ ไอ้ตู้แบบนี้มันค่อนข้างที่จะเกลือนะครับ คุณอังกฤษ
間違っても
ลูปี
元セスタなん。
มาทำไม มีแล้วนะครับ
義理立て。
โอ้โห นี่ก็มีแล้วนะครับ 5 ดาว เอาไปกดทำให้ตาย โอเค สุดท้ายแล้ว พอละ ไม่เปิดละ เก็บเพชรไว้ตู้แยกก็ได้วะ ไอ้2ตัวที่อยากได้ที่สุดไม่ออก นี่ก็ไม่น่ามีอะไร โอเค ประมาณนี้นะครับ สำหรับ ตู้นี้นะครับ ออกมาแค่รอบฟรีนะ ก็คือโทเซน ตัวเดียวเลยนะ ถ้าเปิดแค่รอบฟรีนี่ก็คุ้มไปแล้วครับ แต่เปิดมาจนถึง7แบบนี้ไม่คุ้มนะ เพราะว่าผมมีหมดแล้วอะไอตัวพวกเนี้ยที่มันได้มา แล้วตัวเซนก็อยากได้น้อยสุดเลย <laughs> โอเคนะผมคลิปนี้ ประมาณนี้นะ ใครที่เปิดตู้นี้ไป ได้ตัวไหนนะครับ ออกบ้าง ตัวไหนที่อยากได้ออกหรือเปล่า นะครับ หรือไม่ออกยังไงคอมเมนต์ไว้ได้นะ เดี๋ยวผมจะกดหัวใจให้ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ